ค่ะพี่น้องน้องอาอายสกุณาพรได้ทำการโพสต์ถึงพ่อนกพงศกร
ค่ะ อืม
ทาง Facebook ส่วนตัวนะคะนั่นก็คือ
ค่ะ
Facebook อาอายสกุณาพร
สกุณาพร
ซึ่งมีใจความได้โพสต์ว่าตามนี้ค่ะคำพลอย
ค่ะน้องนะคะได้โพสต์บอกว่าสงสารพ่อจ๋ายามเมื่อยสิไห้นำ เห็นพ่อเมื่อยอีหืลานั่นก็สิคอยบอกพ่อตลอด
อ ม
บอกพ่อจ๋าตลอดเองว่าสู้ๆนะคะ ลูกคนนี้อยู่ข้างพ่อเสมอ รักพ่อจ๋าที่สุดค่ะแล้วก็อีโมจิแบบหน้าเศร้าๆอย่างน
อืม ค่ะนี่ก็เป็นโพสต์ค่ะเฮากะได้ไปเห็นมาแต่ขอแจ้งก่อนนะคะว่าโพสต์นี้น้องอาอายได้ทำการลบออกไปแล้วคั่นผู้ลางคนอยากไปส่องในเฟซน้องอาจสิบ่เห็นโพสต์นี้ค่ะแต่น้องโพสต์จริงๆนะคะเพราะว่าเฮาได้ไปเห็นทางสมาชิกในกลุ่มอ่าบ้านฮักน้องอาอายตากลมกับพ่อจ๊ะจ๋าหน้ามนเออเอาออกมาโพสต์ลง
ี้อืม ค่ะ ใช ค่ะ อืม จะหน้ามน ค่ะ
เพิ่นก็ได้โพสต์บอกว่า ไปเจอโพสต์ที่น้องอ่ะโพสต์ถึงพ่อจ๋าพอดีเลยแคปไว้น้องมีความเป็นห่วงพ่อจ๋ามากๆน้องน่ารักมากแต่ตอนนี้น้องได้ลบโพสต์ออกแล้วนะคะเลยอยากเอามาให้แม่ๆได้เห็นความน่ารักของน้องค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม โมเมนต์น่ารัก
อืม
ไอ้บอกถึงพ่อจ๋าพูดถึงพ่อจ๋าอาจสิจังใดอาจสิยังคือได้ลบออก เออ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่า
ค่ะ ไม่รู้ว่าลบเอ่อเขินบ่เคยโพสต์เพิ่นก็อาจจะเขิน
อาจจะเขินหรือเปล่า อาจจะยังไง อ่า ค่ะ
ถ้าเอามาบอกมื้อนี้ก็คือหลายๆคนที่บ่ได้อยู่ในบ้านหากว่าอยู่ในกลุ่ม่
อืม ใช
อาจจะไม่เห็นถึงความแบบความฮักที่น้องมีให้กับบอสนกพงศกรค่ะพี่น้อง
อืม แม่น ล้นหลามแฮงความรักของพ่อกับลูกคู่นี้
แม่น
อืม
ผู้ใดได้ติดตามก็สิเห็นโมเมนต์หลายๆอย่าง
แล้ว อืมแล้วก็แบบแฟนคลับคนนี้เพิ่นก็แคปมาให้เราเบิ่งเนาะคือรวดเร็วมากเพิ่นแคปลงกลุ่มแล้ว
ค่ะ
คนมาแสดงความคิดเห็นก็คือ พูดไปทางเดียวกันเลยว่าทำไมอ๊ะอายถึงแบบยังไงอะเป็นเด็กที่กตัญญูเป็นเด็กที่น่ารักมากให้กำลังใจพ่อจ๋าอยู่เคียงข้างพ่อจ๋าตลอดตั้งแต่เข้ามาในวงตั้งแต่มาเป็นลูกพ่อจ๋าก็คือมีอะไรแบบ
ค่ะค่ะ แม่น
เฮ็ดให้พ่อจ๋าแบบเหมือนกับเปลี่ยนเลยเนาะในการมีลูก
อืมก็เพราะว่าหลังจากที่อายเขามานี่โอ๊ยบอสนกก็เจออิหยังปัญหาเยอะแยะมากมายแบบมันมีคนฮักก็ต้องมีคนเกลียดเยอะแยะบัดนี้เราก็สิมาเปิดคอมเมนต์ที่
อืม ค่ะ อืม
เอฟ ซี นะคะพากันเม้นอย่างล้นหลามใต้เม้นเอามาบางคอมเมนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งกระจุกกระจิกกันค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม ค่ะเมนแหละมันก็ว่า หนูคือกำลังใจที่ดีที่สุดของพ่อจ๋าจับมือแล้วพาพ่อจ๋าโบยบินไปให้สูงๆนะคะ สาวน้อยร้อยล้านเขาเจ้าว่าอืม
อื มสาธุสาวน้อยร้อยล้าน
อีหลาเป็นเด็กที่รู้จักความมักลูกกตัญญูรู้คุณขอให้อีหลามีแต่ความรักมีให้มีแต่คนเมตตาขอให้เจริญเจริญเด้อลูกนี่ค่ะ
ค่ะ
แฟนคลับแต่ละคนนี้คือ เพิ่นบอกมาได้ดีมากอืม
เพิ่นน่ารักมากแฟนคลับน้องอาอายนะเราเห็นมาหลายแล้ว
อืม ค่ะ นี่ เหนื่อยไปด้วยกัน เดี๋ยวก็จะซื้อที่ดินสร้างบ้านให้เก็บเงินก่อนสักระยะคุณพ่อบอก
อ
แม่นืค่ะเพราะว่าบอสโนนะคะได้บอกว่า
ม
ตอนนี้ก็คือกำลังจะเก็บเงิน เก็บเงินสร้างบ้านให้ลูกสาว
มีกระแสออกมาแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะเพิ่นก็เคยบอกไว้ว่าสิมีบ้านมีรถภายในฤดูกาลนี้
อืม อืม ก็คือเฮาเบิ่งในสุดของบอสเนาะ
แม่นค่ะ
ก็คือบอสได้พูดออกมาเลยว่า ปีนี้ฤดูกาลนี้อาอายต้องมี อืม เพราะว่ายิ่งประจวบเหมาะกับขาขึ้นของน้องอยู่แล้วอืม
แม่นค่ะ ก็ฟ้าวเก็บน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะพี่น้อง
อืมค่ะ
ก็มีโมเมนต์หลายๆโมเมนต์นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่มาเม่นมีอีกหลายอย่างเราบ่ได้แคปมาหมดมีเป็นร้อยคอมเมนต์อันนี้ก็พากันเข้าไปเบิ่งได้ในบ้านฮักเพราะว่าแต่ละคนก็เอ็นดูน้องอ๊ะอายเหมือนลูกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะพี่น้อง
อืม อืม ไปไสก็มีแต่คนฮักคนแพง บ่ว่าสิ
ค่ะ
แสดงอยู่ไสสิไปโชว์อยู่ไสไปเล่นอยู่ไสหรือสิไปโรงเรียนไปซื้อขนม แฟนคลับก็เต็มก็ตึม
แม่น คุณครูหยังโรงเรียนจั่งซี้ก็เอ็นดูน้องแฮ่งเห็นน้องมีความสามารถแฮ่งที่เคยบอกไปว่าสิมีการจัดชมรมขึ้นมาให้อ๊ะอายเป็น
อืม อืม
ผู้นำในโรงเรียนอันนี้ก็ยินดีนำน้องนำแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่น่ายินดีบ่ว่าสิเป็นนี่แหละค่ะพี่น้องช่อง
ค่ะ อืม
TikTok ช่องใหม่
ตอนนี้คนติดตามหมื่นสี
หมื่นสี่
่
แต่ก็น่าเสียดายอันเก่าบ่นกว่าตั้งหกหมื่นบ่หกหมื่นกว่าคน
ค่ะอืม แต่ก็ถือว่าขึ้นเร็วมาก ก็นี่แหละน้องเพิ่นก็ดีใจเด้เพราะว่าเริ่มแรกเนาะก็ที่ว่าถืออันเขาบ่ได้ก็โอ
ค่ะ สแป๊มไปก็คือแม่น
ย ก็ขึ้นหงอยไปเลยค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแฟนคลับบวกเข้ามาเยอะมาก จากเท่าไหร่จากหกพันจาก
ผู้ติดตามแปดพัน บวกๆ ตอนนี้ก็คือ หมื่นสี่พัน
อืม
บวกๆ เป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
ภายในไม่กี่วัน
อืม
เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็พากันไปติดตามเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ เฮาก็ติดตามแล้วแล้วก็เบิ่งซุมื้อพี่น้องคะว่าสิลง TikTok อีหยังก็คือความน่ารักของเด็กน้อยแหล้วเนาะเพิ่นถ่ายลง่อืม cover เพลงแบบ
แม นเพิ่นก็มัก เพิ่นมัก cover
lip sync lip sync lip sync ค่ะ
lip sync
อืม
TikTok นี่ก็ชื่ออ๊ะอายสกุณาพรวงเล็บช่องจริงมีช่องเดียวค่ะพี่น้องผู้ติดตามหมื่นบวก
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าไอ้ช่องแฟนคลับก็คือเยอะเพิ่นก็
ๆเยอะๆ
เอาเรื่องราวเอาหยังมาอืมนี่แหละ
เป็นโมเมนต์ของน้องอยู่เทิงเวทีที่คือจั่งเราเนี่ยบ่ได้ไปเบิ่งหน้าเวทีเราก็ได้เห็นนำ TikTok นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ อืม
เป็นจั่งใดบัดนี้
งึดบ่
ความน่ารักแล้วก็โมเมนต์หลายๆอย่างที่อ๊ะอายมีให้กับบอสนกพงศกร
อืม
นอนเพิ่นนอนเพิ่นอยู่เพิ่นกินนำกันเลยเดะพี่น้อง
แม่น อันนี้เราแค่เห็นบางส่วนนะ เราไม่ได้เห็นทุกมุมทุกอรูขุมขนทุกแบบว่าการเคลื่อนไหวนะ
ค่ะ ใช
เพราะว่าบ่อสก็ถ่ายให้ลงแค่แบบเหมือนกับส่วนเล็กๆน้อยๆของไอ้โซเชียลค่ะ
อืม แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่นำกันช่วงนี้ก็ช่วงเปิดเทอมของน้องอ๊ะอายบอสนกก็เที่ยวไปเที่ยวมาเอาก็
อืม ค่ะ
เห็นใจเพิ่นคือกันค่ะแต่ว่า
อืม
ก็เห็นใจ เอฟ ซี นำอยากเห็นอ๊ะอายบางคนตั้งใจไปเบิ่งอ๊ะอายบ่เห็นอ๊ะอายมันก็เขาเอิ้นว่าเสียความรู้สึกเนาะพี่น้อง
ค่ะ แม่นแต่กับบอยกับเออพยายามนี่แหละพยายามพยายามจะพาไปแล้วก็ทางโรงเรียนก็คือเข้าใจแล้วว่าโอเคสามารถส่งงานออนไลน์ได้สามารถ่อะไรยังไงได้ก็คือตอนนี้คือไม่มีปัญหาอะไรแล้วคือเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว
ใช เรื่องเรียนอิหยังก็คือเคลียร์หมดแล้วประเด็นอิหยังต่างๆดราม่งดราม่าต่างๆเคลียร์หมดแล้วอะค่ะพี่น้อง
อืม ตอนนี้คือเดินเดินหน้าทำงาน
เดินหน้าทำงานหาเงินเออ
หาตังค์เออ
เฮ็ดบ้าน สร้างบ้านสร้างรถซื้อรถเพิ่นนั่นแหละความฝันของ
แม่น อืม
โอ้เด็กน้อยความฝันที่อยากมีให้ย่าเนาะ
อืม อยากให้ปู่กับย่าสบาย
บ้านที่กำลังรีโนเวตอยู่ตอนนี้น่าจะอุ้ยน่าจะหลายเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะคิดว่าแต่เพิ่นบ่ได้มาอัปเดตเราคิดไปเองเพราะว่ามันหลายเดือนแล้ว
ค่ะ อืมเห็นซ่า เอ็ม วี เพลงเนาะเอ็ม
อืม
วี เพลงก็คือหลังคาตอนนั้นกำลังเห็นเขาทำหลังคาอยู่เนาะ
ใช่ ก็มีปูกระบงกระเบื้องน่าจะใกล้แล้วล่ะค่ะพี่น้องผู้ใดที่รู้ว่าบ้านอาอายฮอดไสแล้วสามารถคอมเมนต์อัปเดตให้เราได้อ่านคือกันเราก็บ่ทราบคือกัน
หลังคา ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นอยู่ไกลอยู่ไกลหรือเพิ่นได้ไปหรือได้เห็นจั่งใดก็สามารถมาพูดคุยมาเว้านำกันได้ในคอมเมนต์ค่ะพี่น้องว่าว่านี้โอ๊ยบ้านอีหลาฮอดหม้องนี้แล้วนี่เด้อจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ อืมหรือว่าแล้วแล้วกระเบื้องฝ้าเฮ็ดแล้วแล้วก็สามารถคอมเมนต์ลงได้ค่ะ
ค่ะ อืมนี่แหละบอกจั่งใดก็บ่เบิดอีหลีพี่น้อง
แม่น
น่ารักแบบน่ารักสมวัยแล้วก็อีกวันที่ยี่สิบพฤศจินี้อาทิตย์หน้าหน้าอาทิตย์อาทิตย์ฮื้อๆอาทิตย์พู้นแหละ
วันจันทร์วันที่ยี่สิบบ่ค่ะ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าอ๋ออาทิตย์ต่อไปอีก
วันวันที่วันวันจันทร์วันอาทิตย์
วันนี้สิบสอง
ค่ะ
อ๋ออาทิตย์หน้าอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม ก็คือจะวันเกิดของน้องได้ยินเขาว่าจะจัดกับพ่อจ๋าจะจัดด้วยกันค่ะ
อืม ถาเบิ่งความปังแล้วก็เซอร์ไพรส์จากพ่อๆแม่ๆ
อืม
เอฟ ซี ค่ะพี่น้อง
อืมถ้าเบิ่งโลดบ้านฮัก
บ่น้อยหน้าเด้อบ้านฮักอาอายน่ะเด้อบอกเลย
อัน แม่นค่ะบ่ว่าสิเป็นชุดเป็นมาลัยเป็นหยังเตรียมตัวอืม
เตรียมไว้หมดแล้ว
ตอนนี้คือรออย่างเดียวแม่ๆบางคนก็แบบเออก็ช่วยช่วยกันในการเออโอนเป็นพวงมาลัยให้น้องเยอะมาก
ค่ะ เฮ็ดพวงมาลัยแบบบ่รู้ว่าสิออกมาเป็น
อืม
ลักษณะใดวางเปิดฤดูกาลกับปีกนก
ค่ะ
วันเกิดเราก็ท่าเบิ่งเอาว่าสิเป็นแนวใดค่ะพี่น้อง
อืมนี่แหละสำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวบอกว่าเปิดอะไรนะเปิดโพสต์อาอาย
เออโมเมนต์น่ารักที่น้องมีให้กับพ่อจ๋าพ่อนกพงศกร
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
พอได้พอเราได้เป็น เอฟ ซี ได้มาอ่านข้อความของน้องก็คือ
อืมเอ็นดูเนาะ
เออเอ็นดูในความแบบ
มีการโพสต์แล้วลบด้วยนะ
พอ อืม
เขินบ่
พอเมื่อยอีหล่าแบบเออกับที่โตนกับยวงค่ะพ่อจ๋าบอกตลอดว่าจั่งซั้นจั่งซี้แหละอืมพี่น้องคะนี่แหละโมเมนต์ความน่ารักของเด็กอายุสิบเอ็ดปีของอาอายสกุณาพรเสียงวิหกอ๋อพี่น้องคะสำหรับ
สิให้นำอืม คิดได้ปานนี้ ค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้เราสองคนนะคะสาวเนยอีสานขับข้าวกับสาวคำพลอยค่ะกะขอลาไว้เพียงส่ำนี้ไว้มีโอกาสหน้ามาพบปะกันใหม่ค่ะพี่น้อง
คำพลอยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ